สวัสดีค่ะ คุณครูพี่มะปรางนะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูพี่มะปรางก็มีโจทย์วิชาภาษาไทยมาให้น้องๆลองฝึกทำกันนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบม.4 เข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เดี๋ยวไปลองทำดูด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ข้อใดเป็นคำที่ใช้ความหมายโดยตรงได้อย่างเดียว จักรวาลของเรื่องนี้ก็จะเป็นความหมายโดยตรง ซึ่งมันจะไม่เท่ากับเรื่องของอะไรคะ ความหมายโดยนัย นะคะ หรือบางครั้งเราเรียกว่าความหมายโดยนัยยะประวัติก็ได้นะคะ นัยยะประวัติก็ได้นะคะ ก็นะคะ ความหมายโดยนัยยะประวัติก็คือความหมายแบบอะไรคะ อ้อมๆ ความหมายแบบอ้อมๆ ใช่ไหมคะ ความหมายในเชิงเปรียบเทียบ เชิงเปรียบเทียบนะคะ ความหมายที่เราต้องตีความคืออะไร เราจะแปลตรงๆไม่ได้ เช่นบอกแกหมูหมูว่าเขาชี้ถึงหมายถึงหมูเป็นตัวไหมลูก หมูหมูหมายถึงอะไรคะ หมายถึงง่ายอย่างเงี้ยนะคะ ความหมายที่เราต้องแบบแปลอ้อมๆ ความหมายเชิงแบบเปรียบเทียบ ความหมายที่เราต้องตีความ หรือเอาแบบชาวบ้านเขาเรียกความหมายแฝง อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราไปดูกันดีกว่าในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว ถ้าเป็นความหมายโดยตรงอะคืออะไร ความหมายโดยตรงก็จะเป็นความหมายในพจนานุกรมใน dictionary นะคะ หรือความหมายที่แบบเรารู้กันโดยทั่วไปนะคะ แบบแปลตรงๆ ไม่ต้องอาศัยการตีความหรืออ้อมค้อมเลย เรามาดูคำว่าหงส์ค่ะคำว่าหงส์มีทั้ง โดยที่นะคะ เดี๋ยวก่อนคำเนี่ยมันจะมีทั้งความหมายโดยตรงโดยนัยหรือมีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ข้อนี้เขาถามว่าเอาความหมายโดยตรงอย่างเดียวเรามาดูกันหงส์นะคะ หงส์เนี่ยปกติก็คืออะไรรู้เป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ กับอีกแบบหนึ่งหงส์เนี่ยถ้าเกิดเคยได้ยินไหมหงฟ้ากับหมาวัด หงส์ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นคำเปรียบเทียบของแบบ ผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ มีฐานะสูงศักดิ์ นะคะ หงฟ้ากับหมาวัด เช่นแบบองค์หญิง กับยาจก ยาจกคืออะไรคนขอทานอย่างเงี้ย พูดถึงหมาวัดเรียบร้อยเลยนะคะ หมาวัดอันแรกก็คือเป็นหมาจรจัดใช่ไหมคะ หมาวัดที่แบบหมามันที่มันแบบอาศัยอยู่ที่วัดอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมาจรจัดแหละ แล้วก็พระก็เลี้ยงไว้นะคะ อาศัยอยู่ที่วัดนะคะ แต่หมาวัดอีกอันหนึ่งหมายถึงอะไรลูกแบบคนที่ มีฐานะ ต้อยต่ำ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะถูกนำมาพูดเปรียบเทียบ นะคะ กับแบบหงฟ้าหรือดอกฟ้ากับหมาวัดก็ได้ว่าแบบไม่คู่ควรกัน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คำนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว ต่อไปรถยนต์ครูขาคุณครูพี่มะปรางค่ะหนูรู้ว่ารถยนต์มันเป็นยานพาหนะค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่า อันอื่นน่ะ มันเป็นอะไรอีกไหม บอกว่า งั้นเราข้ามไปก่อนไหมได้ เราไปดูเล่นละครกันเล่นละครอันแรกเป็นอะไรลูกเป็นอาชีพใช่ไหมเป็นการแสดงเป็นการกระทำอาชีพของดาราเนี่ยการแบบว่าอาชีพที่เขาต้องทำคือแบบอาชีพการเล่นละครอะไรเงี้ยนะคะ อีกอันนึงเล่นละครคืออะไรคะ การ แสดงตบตา นะคะ ตบตาโกหก ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย เราสามารถ แปลได้แล้วนะว่าเล่นละครเนี่ย นะคะ มันมีทั้งสองอย่าง แต่รถยนต์มีเพียงแค่อย่างเดียว ก็ตอบรถยนต์สิคะ จะไปตอบอะไรได้ นี่ค่ะ วิธีการทำถ้าเราหารถยนต์ไม่ได้เราก็ข้ามไปก่อนไปหาอันอื่นอาจจะไม่รู้ เรื่องนี้นักเรียนจะทำได้ น้องๆจะทำได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับทักษะหรือการอ่านหนังสือ การอ่านเยอะหนังสือเยอะทำให้หนูมีคลังคำศัพท์นะคะ แล้วก็รู้จักคำที่มันมีความหมายโดยใน ได้เยอะขึ้น บางครั้งถ้าเราอ่านแล้วเราไม่รู้จักความหมายโดยในอย่างเงี้ย โอ้โห เราก็จะแปลเรื่องนั้นผิดพลาดไปเลย เช่นแบบเจอหมาวัดเราก็แปลหมาวัดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับตัวอย่างข้อสอบวิชาภาษาไทยที่คุณครูพี่มะปรางพาน้องๆไปทำด้วยกัน ฝึกเผชิญหน้ากับข้อสอบเยอะๆทำข้อสอบบ่อยๆ แต่ถ้ายังไม่มีข้อสอบลองทำแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ สรุปเนื้อหาพร้อมกับแนวข้อสอบไว้ให้ คุณครูพี่มะปรางก็ขอให้น้องโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะเล่มนี้